สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พามาชมดอกไม้ป่านะคะ บานสวยมากเลย สีแดงสดนะคะ มีอยู่สี่ช่อนะคะ มีอยู่ห้าช่อนะคะ ต้นเดียว แต่มีกิ่งอยู่ห้ากิ่งนะคะ มีดอกบานอยู่ห้าดอกนะคะ บานสวยมากเลย สีแดง เราจะให้ดูชัดๆนะคะ นี่ สีแดงสวยมากเลย มีอยู่ห้าดอกนะคะ นี่นะคะ ดอกสวยมากเลย สีแดงสด ปลูกประดับ แถวบ้านก็สวยนะคะ ต้นมันจะสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ ต้นเล็ก อันนี้ต้นมันนะคะ นี่ ต้นมัน ดอกสวยงดงามนะคะ เราจะให้ดู นี่ช่อดอกมันนะคะ บานสวยงามมากเลย อันนี้มันเริ่มร่วงแล้วเนี่ย มันมีเมล็ดด้วยนะ เมล็ดมันสีเขียวๆ ดอกงามมากเลย ปล่อยแล้ว ฝั่งนี้มีสามช่อ ฝั่งนู้นมีสองช่อนะคะ นี่ก็พามาชมดอกไม้ป่า สีแดงสวยงาม อยู่กลางดงยูคานะคะ ข้างคลอง เกิดอยู่ข้างคลองนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ